จิ๊กโก๋ จิ๊กกี๋จะรักใคร
สวัสดีครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณคณะกรรมการและทีมงานทุกท่านนะครับ ที่ให้สิทธิในการขึ้นเวทีกับพวกผมอีกครั้งนะครับ ถ้าถามว่า นางงามจะต้องรักใคร จิ๊กโก๋บอล ก็จะรักจิ๊กกี๋เก๋ครับ
แล้วก็ถ้าถามว่านางงามทำไมต้องรักเด็ก จิ๊กกี๋เก๋ จะรักจิ๊กโก๋บอลตลอดไปค่ะ
โอ้โห ได้หวานซึ้งกันเหลือเกินยังไม่หมดใช่ไหมคะ
ครับ และอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าการเป็นจิ๊กโก๋นั้นนะครับ จะต้องเป็นสุภาพบุรุษ จะต้องคิดดีทำดี และก็พูดดี
ดังข้างต้นนะคะ การเป็นจิ๊กกี๋ จะต้องเป็นสุภาพสตรี คิดดี พูดดี ทำดี ขอบคุณค่ะ
เอาละกันละสำหรับในช่วงนี้ขาดจิ๊กโก๋อีกหนึ่งท่าน
ขอเชิญพบกับโชว์ของเรา มันเป็นโชว์ที่เราได้พบรักกันในวันแรก <laughs> ขอเชิญพบกับโชว์ของเราได้เลยครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนะคะทีมที่สามสิบเอ็ดด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมที่สามสิบเอ็ดด้วยนะคะ เอาละค่ะแล้วเพื่อให้อรรถรสนะคะของลีลาแดนซ์นะคะทั้งหกทีมนี้ยังคงอยู่กับเวทีตรงนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะคะเราขอเรียนเชิญค่ะอีกทั้งห้าทีมนะคะขึ้นสู่ด้านบนเวทีค่ะเพื่อประชันลีลาแดนซ์